น้องเดี๋ยวสิมาเก็บไข่ตั๊กแตนพี่น้อง ตั๊กแตนเขาเลี้ยงไว้ เริ่มตายแน่เลยพี่น้องมันไข่ล่ะ เดี๋ยวเสียวไข่มันพี่น้อง ไข่มันเขาอยู่ในกระสอบ โอ้ยพี่น้องไข่ตั๊กแตน ไข่ตั๊กแตนพี่น้อง นี่หน่อยนี่นี่นี่ โอ้ ใส่บ่ใส่น้ำ นี่พี่น้องไข่ ตั๊กแตน ปาทังก้า เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อพี่น้อง ไม่ได้กิน ไม่ได้เรียนจับน้ำทงแล้วพี่น้องเลี้ยงไว้กินแล้วซุมื้อนี้ ทันสมัยไปเรื่อยแล้วพี่น้อง เลี้ยงไว้แล้วสามารถเก็บไข่มันไปตะเพาะ ขยายพันธุ์ต่อไปได้พี่น้อง นี่ ไข่มันเอาไว้ถ้าขยายพันธุ์ไว้แล้วก็เลี้ยง ไว้กิน บนสมัยก่อนนะพี่น้อง หาแสอะไรตบไล่ตีกินน้ำทงโมแมนนี่พี่น้องซุมื้อ ซุมื้อนี้ เลี้ยงใส่กล่องมาเลยพี่น้อง นี่ไข่มันพี่น้องโอ้โห
จ้าลงไปส่งบ่ท่าน เบิ่งตะกร้าตายมันเป็นยังซี่เหมือน
ไข่มัน จะไข่ตะกะเตียน นี่ นี่ไข่ใส่ไส้ไว้พี่น้อง
แพ้ปุ๋ยแล้ว
ไข่ใส่ไส้ไว้
บ่มันปุ๋ยมันผิดปุ๋ย
เจ็บเป็นเหตุพี่น้อง นี่โอ้ยงอนบักไงเลยพี่น้องตัวนี้
ปุ๋ยอันนี้นะปุ๋ยเรียผสมที่เกียร์มัน เกิดที่คนเดียว
นี่พี่น้องเจ็บได้ก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคนะครับพี่น้อง โอ้ยกงเฮา
ในพวกตะกร้าของเรามันเป็นหลายปุ๋ย
โอเคครับพี่น้องซ้ำนี่ครับผม สวัสดีครับ